เฮ้ยใครวะ
ดู GPS ด้วย
ข้างในข้างในข้างใน นี่
ไหน
ไม่ตายเหรอไอสัตว์ เฮ้ยมันอยู่นอกข้างหน้าเลยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮียพี่อยู่ข้างใน
มันอยู่ข้างหน้าวิ่งไปเลย
ตายได้ไง ตายได้ไง
ตายยัง
ไม่ทำตายได้ไง ศพทามอยู่ไหนศพทามอยู่หอไหน
ฮะ
ศพทามอยู่หอไหน
ข้างหน้าเลยหน้าทางเข้าอ่ะ เจอมันยังมันน่าจะเก็บศพอยู่
ไม่ตาย
อะไรนะ
ยิงมันไม่ตาย
ตายปะ
พี่ยิงมันไม่ตาย แม่งเจอบอมขนาดนั้นไม่ตายเหรอวะ ไอ้เจ้าตาย สาดกระเป๋า110
มันตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
มันยืนบวกอยู่ผมข้างหน้าเมื่อกี้เนี้ย ไม่ตายแล้วใช่ป่ะ
เออกระเป๋า
เออเก็บไปเลยเก็บไปเลย วิ่งไปใกล้ถึงแล้วเนี่ย
ไม่รู้แม็ก M4 ใครพี่เก็บมาแล้วนะ8แม็ก
อยู่ที่ศพผมใช่ไหมล่ะ
ศพมันอ่ะ น่าจะเก็บของนี่มาแหละทามาแหละ
แอร์มันกำลังเข้า คุมแอร์เลยจัด
พี่ไม่สนใจยิงกล่องอย่างเดียว
ถังอะ
เออยิงถังแม่งอย่างเดียว คือมึงจะโปรอะไรก็ตามกูยิงถังอย่างเดียว
<laughs> ยิงถังใส่มันเหรอเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้นี้ยิงถังใส่มันเหรอ
เออ
<laughs> ผมยิงมันไม่ตายเหมือนกันเนี่ย ยืนบวกอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย ยิงไม่ตายจริงนะพี่ยิงตอนแรกยิงถังไปรอบนึงยิงไม่ตายงงมากอ่ะ ตัวไทม์นอนอยู่นะตัวไทม์ ระวังผีด้วย
ข้างหน้ามีคนไหม
ไม่รู้พี่วิ่งวนอยู่ข้างใน เฮ้ยใครเข้ามา
ไปอะยิงเลยผมอยู่ข้างนอก
เชี่ยแม่งยิงถังเลยอ่ะเหมือนไฟ
เมื่อกี้วิ่งมาเอ้าผมเห็นชุดผู้หญิง
บอกไอ้เจ้าเข้ามาเอาตัวมาเอาของในตัว
งง ไอ้เจ้าผมยิงมันเองนี่เนี่ย ยิงหัวมันนะอยู่ข้างบนอะ
พี่เห็นศพมันแล้ว แต่ไม่เก็บไม่เก็บ
ศพมันเก็บไปแล้วใช่ป่ะ
เออพี่เก็บศพมันมาแล้ว มีปืนกากเยอะเลย
เฮ้ยศพผมไม่เหลืออะไรเลยอะ
แปลว่ามันเก็บมาอย่างโคตรไวเลยดิ
เฮ้ยกระเป๋า42นะของผมอะ
เออ เก็บไปดิ ที่ไม่ได้เก็บ
เฮ้ย ไม่มีอะ
กระเป๋าก็ไม่มีเหรอ
มันเข้าแล้วล่ะ เออเดี๋ยวเข้าไปห้องใน
งั้นไปเก็บตรงหอที่เรายิงมันอ่ะ หอเนี่ยตรงถังระเบิด นอนเก็บไปไว้ด้วยนะเดี๋ยวโจรยิงกล่องระเบิดนะ อีแซดแม็กเดียวกูก็เอาไอ้นัดเดียวกูก็ยิงอ่ะ
โอ้โหแหลกบ้าเลย
โหผียังเยอะ
ครับ เฮ้ยใครอยู่บนเนี่ยบนหัวผมเนี่ย
พวกเราไม่ใช่เหรอ พวกเราตรงนั้นพวกเรานั้นเลย3 คนอ่ะ
เชี่ยแม่งไม่มีกระเป๋าอะไรเลย
มีไม่ใช่เหรอตัวมันน่ะ
ไม่มีเลย
เกียเจ้าเก็บแล้วดิ ข้างล่างเนี่ยศพใครวะ เฮ้ยตาย
สัตว์
เอายิงทำไมอ่ะ
มันกวนตีน
ไม่มีคนยิงอยู่ข้างนอก มีสามโดมอยู่ข้างนอก พี่เห็นอยู่ ข้างนอกยิงบอกพี่โจ้ย
Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I
ยังไม่ได้ยิง
This is my last resort. Suffocation, no breathing.
เนี่ยข้างนอกอ่ะตรงโดมอ่ะมีศพเยอะเลย พี่ยังเห็นมันอยู่
This is my last resort. Suffocation, no breathing.
ไอ้เชี่ยโดนตัวเอง
Into pieces. This is my last
บอกพี่โจ้ข้างในพี่โจ้เข้าข้างใน
No breathing. Don't give a fuck if I you're bleeding. This is my
ไอ้โดนศพพี่เลย
This is my last resort. Cut my life into pieces.